สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้สาวอีสานก็จะพาพี่น้องค่ะซ่อมแซมสายน้ำหยดค่ะพี่น้อง แปลงนี้สาวอีสานกระถิ่มไว้ประมาณสี่เดือนเนาะค่ะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วแล้วก็โยกย้ายแปลงเนาะค่ะ แปลงไปปลูกที่อื่นค่ะ แปลงนี้ก็จะมาซ่อมแซมค่ะ หลังจากที่ถอนหญ้าเสร็จเนาะค่ะ ถอนหญ้าตัดหญ้าเสร็จบางทีการใช้เครื่องตัดหญ้ามันก็ทำให้ ไปโดนสายน้ำหยดเนาะค่ะพี่น้องเมื่อนี้สายน้ำหยดของสาวอีสานมันแตกหลายหลายค่ะพี่น้องผ้ายางที่ขาดที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือ หมาได้พี่น้องหมามันไปควัดค่ะมันไล่หนู ค่ะพวกอันหนูมันมักเข้าไปอยู่ตามอันผ้ายางเนาะค่ะแล้วก็เฮ็ดให้หมามันกัดขาดแน่ค่ะพี่น้องทั้งสายน้ำหยอกน้ำหยดนะคะวันนี้ พาพี่น้องมาซ่อมสายน้ำหยดกรณีที่แบบว่า อัน มันกระทันหันเนาะค่ะพี่น้อง อันบางที่เฮาให้น้ำบางสวนเนาะค่ะหาซื้อตัวนี้บ่ทันค่ะ ข้อต่อตรงนี้เนาะค่ะนี่ค่ะ ข้อต่อตัวนี้เด้อพี่น้องเนี่ย ข้อต่อสายน้ำหยดเนาะค่ะ กรณีเราหาไม่ได้หรือว่าหาซื้อไม่ทันหรือว่าสายน้ำหยดเรา ขาดกระทันหันหรือว่ามันแตกเนาะค่ะวันนี้สาวอีสานก็จะพาพี่พาน้องนะคะมาดูการซ่อมค่ะการซ่อมสายน้ำหยดโดยที่ไม่ใช้ข้อต่อนะคะถามว่าแข็งแรงไหมไม่ได้แข็งแรงค่ะ แต่ก็คือชั่วคราวนะคะสำหรับที่แบบว่า อ่า ต้องการซ่อมณตอนนั้นเราให้น้ำอยู่ดีๆแล้วสายน้ำหยดเรามันขาดนะคะเราก็จะ มาทำการอ่าซ่อมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตรงนั้น
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไงจะมาต่อเนี่ย
เหลืออันเดียวเหรอ
ก็จะทำการปิดสต็อปวาล์วก่อนนะคะ ทำการตัดบริเวณที่มันขาดออกจากกันค่ะ ตัดแต่งแผลใหม่เลยค่ะ ตัดตรงพื้นเรียบนะคะ เนี่ยตัดแล้ว ตัดให้บ่ต้องโดนขอนี้เด้อค่ะเวลาเฮาพันสายมันสิพันลำบากค่ะทำให้พื้นมันไม่เสมอกันเนาะค่ะเฮาสิตัดตรงที่มันบ่มีตาน้ำออกตรงนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะตรงพื้นเรียบค่ะ วิธี วิธีสอดสายเนาะค่ะสอดสายกรณี stop valve เนาะค่ะ stop valve คือทางโน้นเนาะพี่น้องอ่าที่เราทำการเปิดปิดน้ำกรณี เราจะซ่อมแซมเนาะค่ะ stop valve มันก็มีข้อดีค่ะดีกว่าต่อตรงเนาะค่ะ กรณีสายรั่วซึมเราก็สามารถปิด stop valve ตรงโน้นแล้วก็มาซ่อมตรงนี้ค่ะ อ่าขั้นตอนการต่อเนาะค่ะง่ายๆค่ะผู้ใดก็เฮ็ดได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดจังสี่ค่ะ ทำง่ายค่ะใครๆก็ทำได้นะคะ นี่ค่ะเราจะไม่สอดเข้าอย่างนี้นะคะ เนี่ยสอดอย่างนี้เวลาน้ำ เวลาน้ำเข้ามาปุ๊บมันจะทำให้แบบน้ำเขาไม่สะดวกนะคะเราจะมัน อ่าเราจะต่อเราจะต่ออย่างนี้ค่ะน้ำมาจากฝั่งนี้นะคะซ้ายมือ อ่า stop valve อยู่ฝั่งซ้ายมือเราจะใช้อย่างนี้นะคะเราจะเอา อ่าสอดเข้าอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทำง่ายค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะเวลาน้ำเข้ามาจากฝั่งซ้ายนะคะเขาก็จะตรงนี้เราขี้ไว้อยู่แล้ว อ่าน้ำเข้ามาจากฝั่งซ้ายเขาก็จะไหลได้สะดวกค่ะ หลังจากเรา ได้ อ่าสอดเข้าไปที่เรียบร้อยนะคะก็ ลึกประมาณพอสมควรค่ะก็อยู่ประมาณนี้ เราก็ทำการพันเทปได้เลยค่ะ เทปนี้นะคะ กันหลุดนะคะพัน พันไปได้หลายรอบค่ะ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการซ่อมแบบชั่วคราวนะคะก็คือไม่ได้ถาวรค่ะกรณีที่ เราไม่สามารถออกไปซื้อข้อต่อได้ค่ะ นี่ก็ใช้เทป อ่าฟันสายไฟ แล้วก็ใช้เทปพันนะคะมาพันไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปเปิดสต็อปวาล์วค่ะ ติดเครื่องอ่าเทสระบบน้ำได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีทางลัดนะคะ ที่ที่สวนสาวอีสานได้ใช้ซ่อมแซมสายน้ำหยดชั่วคราวค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าแปลงนี้ก็ปลูกมาหลาย ปลูกมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็จะทำให้สายยางสึกหรอแล้วก็ขาดค่ะ